เฮ้ยอี คราบตะกรันสกปรกขนาดนี้ใครจะไปใช้ลงครับกาต้มน้ำครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ผมไปเจอวิธีในการล้างคราบตะกรันนี้มาครับ ถ้ามันทำได้จริงนี่แจ๋วเลย
ห้าห้าห้า Infinity
อ่าใช่แล้วครับถ้าเกิด อ่าใช่แล้วครับถ้าเกิดใครที่ใช้กาน้ำบ่อยๆครับน่าจะต้องเจอปัญหาแบบผมครับมันจะมีแบบเป็นคราบแดงๆหรือว่าเป็นดำๆเลยอย่างเงี้ยของผมนี่คือเป็นหนักขั้นสีดำแล้วนะครับไม่รู้ว่าดำนี่คือมันไหม้หรือว่าอะไรนะแต่วันนี้ครับผมจะมาเคลียร์กาน้ำของผมให้แบบใสวิ่งสะอาดเหมือนซื้อใหม่เลยครับเพราะผมไปเจอวิดีโอจาก TikTok มานั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกตอนนี้เราไปดูวิดีโอจาก TikTok กันก่อนดีกว่านะครับว่าเขาใช้วิธีไหนมันถึงสามารถทำให้สะอาดวิ่งได้ขนาดนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรอะกุมารทองเหรอ อะไรเนี่ยไหนปิ้ง <laughs> ตกใจหมดเลยโอ้โผล่มาจากไหน <laughs> มาเยี่ยมชมเหรอคะ อ๋อโอเคไปงั้นเดี๋ยวป้าป๋าขอไปดูดูก่อนนะไปลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไป
เขาไปนอนต่อนะ
ลงไปเออ มาดูกันครับอ่านี่นะครับเอาน้ำเอาเลม่อนมาอ๋อใช้เลม่อนนี่เองครับนี่ข้างในก็เป็นคราบคล้ายๆผมเลยอุ้ยอ่ามีลุ้นมีลุ้นครับเทน้ำลงไปครับแล้วก็เอาเลม่อนที่หั่นหั่นแล้วตามลงไปแล้วก็เปิดน้ำต้มใช่ไหมโอ้เปิดน้ำต้มเลยครับโอ้ ต้มต้มต้มเสร็จแล้วเฮ้ยอ้าวเฮ้ยสุกเลยเสร็จได้เลยเหรอเฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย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 แค่เราเอาเลม่อนใส่ไปพร้อมน้ำแล้วต้มแค่นี้ครับไม่ต้องเช็ดไม่ต้องล้างไม่ต้องถูอะไรเลยครับเออเออแปลกครับงงมากจริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับอันนี้เป็นหน้าที่ของผมครับที่ต้องมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูครับว่าแค่ต้มปุ๊บสะอาดเลยหรือว่าจะต้องมาเช็ดถูอีกทีนะวันนี้โชคดีมากๆครับเพราะว่าการน้ำของผมเป็นแบบใสนี่ไงเห็นไหมนั่นแปลว่าเพื่อนๆจะได้เห็นทุกกระบวนการที่เกิดขึ้นข้างในเลยครับว่าเลมอนมันทำให้แบบหลุดออกมาเลยปุ๊บหรือว่าเราต้องเทน้ำทิ้งก่อนแล้วเราค่อยเอาผ้าเช็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราได้เห็นกันจะๆแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยครับ อ่ะสิ่งที่ต้องใช้มีแค่นี้ครับเลมอนและกาน้ำร้อนที่สุดแสนสกปรกของเราครับอันดับแรกครับผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับนี่เพื่อนๆมองไปที่ก้นเห็นไหมครับสังเกตดีๆว่ามันจะมีสองรอยนะครับนี่จะเป็นรอยที่สีแบบแดงๆตรงเนี้ยที่เป็นคราบๆตรงเนี้ยอันเนี้ยคือเมื่อกี้ผมล้างกาให้มันดูสวยงามไงเวลาถ่ายคลิปมันได้ดูดีนะใช่ไหมครับก็แบบว่ามีมือแบบไปโดนบ้างอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบออกเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ดูนี่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงคราบแดงๆเนี่ยคือเราเอามือหรือเอาผ้าเอาอะไรธรรมดาถูก็ออกครับอันนี้ผมจงใจเหลือไว้ให้นะเพราะว่าผมมีข้อสันนิษฐานว่าไอ้เจ้าเลมอนอ่ะอาจจะล้างออกแค่คราบตะกรันตรงนี้นะครับแต่ไอ้เจ้าตรงนี้ครับสีดำๆเนี่ย เนี่ยดำๆเยอะๆตรงนี้นะครับน่าจะเป็นพื้นไหม้แบบว่ามันร้อนมากๆจนไหม้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะไอ้ตัวดำๆนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเลมอนจะจัดการได้หรือเปล่านะครับเราต้องแยกก่อนนะครับอันนี้จากมุมบนดีกว่าชัดกว่ามันจะเป็นสองรอยชัดเจนเลยนะครับคราบสีดำๆกับคราบสีแดงๆนะหวังว่านะครับหวังว่าเลมอนจะสามารถขจัดคราบสีดำๆตรงนี้ออกได้ด้วยนะแบบกาวเราจะได้วิ่งเลยครับเพราะถ้าเกิดมันจัดการแค่คราบสีแดงนั้นก็เปล่าประโยชน์เพราะคราบสีแดงที่ผมบอกไปเอานิ้วถูก็หลุดแล้ว นะเราก็มาทดลองทำกันได้เลยครับลำดับแรกต้องหั่นเลม่อนก่อนนะลูกเดียวนี้เหลือเฟือนะครับเอาใส่หมดทั้งลูกเลยแล้วกันนะครับมาใส่เข้าไปเลย ไอ้ไม่ใช่ในคลิปเขาต้องหั่นก่อนครับตรงนี้ครับอันนี้คือมีดวิเศษครับแค่ผมแตะเท่านั้นมันหั่นเสร็จเลยเชื่อไหมอ่าไม่เชื่อดูนะครับหนึ่งสองสามปุ้มเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไงพี่วิเศษบอกแล้วครับ <laughs> มาทำตามคลิปวิดีโอเขาเป๊ะๆเลยครับลำดับแรกเราใส่น้ำเข้าไปก่อนนะ น่าต้องใส่ใส่เยอะหน่อยแหละนะ เอาถึงประมาณขีดแบบต่ำสุดก็ได้เพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ล้างทั้งหมดนี่มันก็ล้างแค่ด้านล่างนี่เองเนาะอ่านะครับงั้นเราก็ใส่ไปเลย โอเค เรียบร้อยแค่นี้จากนั้นเราก็ต้มได้เลยครับนะ มาตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมทิ้งยาวไว้เลยให้เราเห็นกันจะๆเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับมาถึงกำจัดคราบตะกรันได้ถ้ามันทำได้นะอ่ามาเริ่มเลยครับเลย ว้าวตรงนี้นี่คือยังไม่เสร็จดีนะครับน้ำยังไม่เดือดดีแต่เพื่อนดูดิครับสังเกตเห็นไหมครับเนี่ยตรงที่มันเดือดเดือดเดือดเนี่ยมันมีฟองขึ้นมาครับผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นฤทธิ์ของเลมอนนะครับเฮ้ยมีลุ้นน่ะเนี่ยสังเกตดูดิครับเนี่ยเห็นไหมที่เป็นแบบรอบๆตรงนี้คือตรงที่ดำๆเมื่อกี้เลยครับมาดูฟองขึ้นเยอะมากตรงที่ดำนั่นแหละอ้าวครับมีลุ้นครับถ้าผลเป็นอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้นะครับน่าจะได้อ่าไปทิ้งยาวต่อไปเดี๋ยวดูตอนที่น้ำมันต้มเดือดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเริ่มดูกันว่ากาน้ำของเราจะใสสะอาดวิ่งวับวิววับวิ่งวับหรือเปล่านะครับอ่าต่อไป อ่าครับและตรงนี้คือเรียบร้อยครับน้ำเดือดเสร็จแล้วครับมันตัดแล้วนะมีลุ้นครับมีลุ้นเพราะอย่างที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้นะครับมีโอกาสครับมีโอกาสสูงผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้ครับเราก็เปิดฝาออกมาแล้วจุ่มมือลงไปครับ <laughs> จะบ้าแล้วจะทำมือต้มหรือไงอ่าตรงนี้ที่มองด้วยสายตานะสีมันอ่อนลงเมื่อกี้คือเป็นสีดำเลยตอนนี้มันเริ่มลงมาเป็นน้ำตาลแล้วมีลุ้นว่าจะสำเร็จนะครับเดี๋ยวผมต้องเทน้ำออกมาก่อนแล้วต้องรอให้เย็นสักนิดนึงเดี๋ยวลวกมือเดี๋ยวงามไส้นะครับเล่นกับฟืนไฟความร้อนนะไม่ได้ครับต้องระวังขั้นสุดนะอ่ามาตรงนี้เรามาเทออกแล้วดูผลกันดีกว่านะครับอุ้ยร้อนร้อนร้อนต้องแบบเปิดเททิ้งไปให้หมดเลย อ่าเฮ้ยหู บ้าทำไปเล่นไปเฮ้ยมันมันได้จริงๆครับแบบเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตอนแรกที่เห็นวิดีโอนึกว่าเขาหลอกตัดต่อหรือแบบว่าเฮ้ยเนียนทำอะไรเช็ดครับเฮ้ยเฮ้ยออกจริงนี่ดูดูดูนี่ดูสิครับผิดคาดมากเลยครับตอนแรกที่ผมบอกว่าไอ้เป็นคราบแดงๆข้างบนนั้นน่ะนึกว่าจะออกครับกลายเป็นไม่ออกเลยนั่นมันยังเป็นรอยนิ้วผมถูเหมือนเดิมครับแต่ว่าตรงรอบๆที่เป็นสีดำอ่ะดูดิครับกลายเป็นสีส้มแบบเกือบจะสะอาดแล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะไม่รู้ว่าต้มซ้ำอีกรอบจะสะอาดเลยไหมหรือว่ายังไงนะครับเฮ้ยมันออกจริงๆอะครับดูดิเห็นไหม จากสีดำเป็นสีอย่างนี้เลยครับเฮ้ยซึ่งตรงนี้ครับผมมีภาพก่อนหลังมาเทียบให้ดูครับไอ้นี่ครับโอ้โห ว้าวเหลือเชื่อครับได้ผลครับว้าวอ่ะแล้วทีนี้ตรงนี้มันยังไม่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเราลองมาเช็ดออกดูอีกทีนึงดีกว่านะครับว่าได้หรือยังนะซึ่งตรงนี้มันยังร้อนอยู่ไหมยังร้อนอยู่ครับเดี๋ยวใส่น้ำเอาแบบลองเอาผ้าทิชชู่อะไรเช็ดดูนะน่าจะรู้เรื่องนะครับ อ่ะมาลองดูนะครับผมจะลองล้วงมือลงไปลองเช็ดดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับออกไหม โอ้มันไม่ออกครับคราบนี้ที่ออกก็คือคราบแดงๆอะนะอ่านี่ครับก็ออกแต่ไม่หมดจดขนาดนั้นนะครับนี่มองเข้าไปข้างในนะ อ่ามันจะเป็นเหมือนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะนึกถึงแบบท่อรถแต่งเอาไหมที่ว่ามันเป็นสีรุ้งๆสีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นแบบนั้นนะครับคล้ายๆว่ามันโดนไหม้มานานอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยตอนนี้คือไม่ดำแล้วความดำหายไปนะครับเฮ้ยมาที่สุดได้จริงครับโอ้โหอย่างนี้ส่วนตัวผมถือว่าได้ครับได้ผลอย่างมากเลยครับคราบดำแบบนั้นให้เอาน้ำยาล้างจานขัดยังไม่ออกเลยครับแต่แค่เลมอนสามารถทำได้ครับขอบคุณมากเลมอนพระเอกของเราวันนี้โอ้โห กลิ่นเหม็นแปลกๆทำไมเลมอนพอต้มแล้วกลิ่นมันแปลกจัง <laughs> มันไม่ได้หอมเหมือนมะกรูดเลยเนาะถ้ามันมะกรูดนี่หอมฉุยเชียว ว้าวเห็นไหมครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอจาก TikTok ที่เรามาพิสูจน์กันวันนี้นะครับว่าเลมอนนั้นสามารถล้างคราบตะกรันของกาน้ำได้จริงหรือเปล่านั้นเป็นความจริงครับไม่ใช่แค่คราบตะกรันนะคราบไหม้คราบอะไรดีได้หมดเลยโอ้โหสุดยอด สูตรเข้าไปสมุนไพร ว้ายกิน <coughs> กินไม่ค่อยดีเลยเลมอนต้มเนี่ยอืมไม่น่าเชื่อนะครับเว็บแรกที่ผมดูวิดีโออ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยหลอกแน่เลยครับทำเป็นว่าต้มเสร็จดูดีตัดมาขาวสะอาดเลยใช่ไหมไม่มีแบบว่าเทน้ำทิ้งเอาผ้าเช็ดหรืออะไรให้ดูไม่มีเลยครับนึกว่าแบบแม่หลอกแน่เลยนี่นะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นกับสิบตาเห็นไม่เท่าหนึ่งลงมือทำครับเราฟังคนพูดมาก็คิดว่าจริงไม่จริงพอได้ดูแบบว่าอืมมันก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่ได้ทำได้ตัวเองปุ๊บแน่นอนครับเห็นผลแน่นอนชัดเจนครับเย้ฮู้วันนี้สำเร็จครับวิดีโอที่ดูเป็นความจริงครับเก็บไว้ใช้กันได้ทุกโอกาสนะครับหรือถ้าจะให้ดีก็แชร์วิดีโอนี้ออกไปให้ครอบครัวหรือเพื่อนๆของเพื่อนๆดูด้วยนะครับมันเป็นเทคนิคที่ดีมากๆครับไม่อย่างนั้นเราก็ต้องต้มน้ำด้วยกาดำๆอยู่เนี่ยนะใช่ไหมกินมากๆเป็นมะเร็งนะครับใช้เลมอนทำความสะอาดบ่อยๆครับกาน้ำของเราก็จะวิ่งตลอดเวลาโง่ โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับเหมือนเดิมเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรคอมเมนต์บอกหรือเจอวิดีโออะไรที่มันน่าฉงนสงสัยอยากรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไงส่งมาแท็กมาบอกมาทางไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะจับมาพิสูจน์เห็นจะจะแบบนี้แน่นอนช่องผมไม่มีเฟกไม่มีตัดต่อครับแถมลงวิดีโอทุกวันด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับเลมอนที่เหลือมันเอาไปขัดตัวได้ไหมเลมอนเหมือนไหมเหมือนมะนาวเหมือนอะไรอย่างงี้ไหมเออไม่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 รู้เหมือนกันนะจะเอาไปกินก็แปลกๆอยู่กินมันก็ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ <laughs> เออช่างมันปล่อยไปเจอกันวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย